แปลกมากครับปลาช่อนข้าหลวง emperor snake head fish นะฮะ มีพบเฉพาะภาคใต้นะฮะ โอ้นี่ ตัวมันคล้ายๆปลาช่อนงูเห่าแต่ว่ามันเหลืองๆลายๆกว่านะครับนี่ นี่ขนาดใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับ มือถือเนี่ยใหญ่นะครับ อืมเราท่าทางสู้ครับมันเข้ามามอง นี่ฮะ ดูด้านข้าง โอ้นี่ ตัวหนึ่งนี่แปะซ้าย นะครับมองเรื่องครับ ปลาช่อนข้าหลวง โอ้มีพริกมีพริกโชว์ครับมีพริกโชว์อ่านั่นนั่น ปลาช่อนข้าหลวง เฮ้ย เฮ้ยมีสะบัดพริก มัน พ่นน้ำออกเอ้ยพ่นฟองออกมา มันกำลังทำอะไรเนี่ยผม เฮ้ยตัวนี้แปลกครับ ขึ้นมา ผิวน้ำครับ มันกำลังทำอะไรสักอย่าง ตัวใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่กว่าแขนผมอีก ปลาช่อนข้าหลวง ปลาช่อนข้าหลวง อ๋อนี่เขาเรียกชื่อท้องถิ่นก็เรียกช่อนทองนะช่อนทอง